เออ ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยังไง
3 ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดสามขั้น เหนื่อย
2 ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดสองขั้น เหนื่อย
เอ่อ
ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดขั้นเดียว เหนื่อย
โอ้
ปีนี้นั่งมองหน้าเมียเฉยๆ เหนื่อย
เออ ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยังไง
3 ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดสามขั้น เหนื่อย
2
ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดสองขั้น เหนื่อย
ปีที่แล้ว ขึ้นบันไดขั้นเดียว เหนื่อย
โอ้
ปีนี้นั่งมองหน้าเมียเฉยๆ เหนื่อย